อ่ะเดี๋ยวเอาขนมมาให้จ๋ออ้าวเห็นเห็นหมาไหมนานไอ้ทิ้งนี่เองเอ้ยว่าแล้ว มันสายตาดี มันตามหลวงตามา อันนี้กินอ่ามะละกอก่อนเนาะ โอ้มะละกอดิบเว้ย มันไม่ใช่มะละกอสุกไง นั่นไม่เอาอันนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ทิ้งก่อน อุ๊ย อุ๊ย จะเอาให้ได้เอาให้ได้ เออมะละกอดิบเว้ยถึงว่าผมไม่เอาเนาะ อร่อยไหมจ๊ะ นึกว่ามะละกอสุกเอามาให้อย่างดีโอ้โห เป็นมะละกอดิบซะงั้น ดินสบงเลยอะจะเอาอันนั้นอย่างเดียวเลย
วัน
เบียร์ตัดมันทำไมเบียร์ แต่มันเลยเองก็ตัดไปปลายมันพอ ตัดยังไงกับมดเตงต้นไม้ เออ ไงล่ะมองเออแยกเขี้ยวได้จ้า มึงร้ายจ๋อมึงร้าย เออไงเราจะเล่นหลวงตาซะแล้ว จะเล่นหลวงตาซะละ
ครับ
<laughs> นี่ก็ได้กินแซ่บๆ
กล้วยไข่งอมหมดแล้วสอง
ไปเอาอาหารที่ที่ห้องผม ไงดังเปล่า
จ๋อ
ไอ้นั่นก็โทรมาทักมาอยู่นั่นแหละ
ใครจัง
เรื่องอ้วนไง
อ๋อ
โอ้อาจารย์จัดการให้หนูด้วยนั่นแหละ
โอ้
หนูไม่ได้ยุ่งกับเขาเขาก็มาด่าหนูเดี๋ยวโอ้ย ก็อยากได้เขาเป็นผัวเว้ยก็ต้องเข้าใจเองเนาะ
เอ้ย เห็นวันสองวันนี้คุยดีจ้อยจ้อยอยู่
เออ อันเด พอทะเลาะกันก็เอาละ
อ่า
ทักหาคนนู้นคนนี้ พอดีกันเนี่ยเราเป็นหมาเนี่ย
ครับ
บอกเราพี่อ้นหาหน่อย อ๋อ ตอนนี้ก็กินแซ่บๆกันอยู่ มันตึกเลยไม่ค่อยถ่ายเลยเพราะว่าจะสึกแล้วไง
อ๋อ
พอจะสึกแล้ว ไม่มีจ๋อก็จบแล้วไง
ครับ
มันก็สร้างรายได้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก่อนจะซุ่มถ่ายคนเดียวเลย
<laughs>
เอาไปเถอะ ลมเอ่อทิศมันเรียกข้างบนอะ
ฮอนนู่นน่ะลองให้เขาหน่อยเปิดเขาจะลองฮอน
ได้สักห้านาทีแล้ว เราค่อยถ่ายใหม่นะลูกนะ จ๋ออร่อยไหมลูก ถ่ายไปเลย อร่อยไหม ถามไม่ตอบเดี๋ยวมึงโดน โดนไม่ใช่น้อย
งับ
กินไม่อร่อย <laughs> ข้างหน้า
มึงก็มองตาขวางเลยไอ้ห่าเนี่ย
มองข้างหน้า โอ้โห
ไม่ได้เลย เดี๋ยวกูให้ทิ้งล่ำมึงเลยเนี่ยเดี๋ยว ทิ้งเลยทิ้ง ทิ้ง มานี่ดิ ล่ำไปจ่อทิ้งหน่อย
จ๋อ <laughs> อีฟัน
วันทูก็ จะเอาเรื่องอย่างเดียวแน่นอน
แน่นอน